ครับวันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยครับ อ่ะหายไปสองอาทิตย์ท่านผู้ชม นะ รองเดี่ยวติดงานครับติดประชุม อ่ะเอามาเจอกันเหมือนเดิมครับทุกวันพุธครับ เบอร์โทรนายฮ้อยทุกคนมีอยู่ใต้คลิปคลิกคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ทุกวันพุธก็จะอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์อ่ะ แจ้งข่าวดีครับเวียดเข้าแล้วครับเวียดเข้าแล้วเวียดนามเข้าแล้วนะครับ นี่ พ่นสีหมดแล้วนะท่านผู้ชมนี่ให้ดูก่อน นี่หนึ่งตัว สองตัวสามตัวสี่ตัวยี่สิบกว่าตัวนะครับ อ่ะเวียดนามกวาดเรียบหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นใครมีควายก็เอามาขายนะครับ เป็นประวัติการประวัติศาสตร์ของตลาดนะครับปกติจะไม่เข้าตลาดเล็ก นะครับแต่วันนี้เข้าแล้วครับเวียดนามเข้ามาแล้วหนึ่งคันรถเอาไปยี่สิบกว่าตัวแล้ว อ่ะ ใครมีก็เอามาขายนะครับตลาดคึกคืนดี อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวจะพาไปชมกันเนี่ยอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมขายไปหมดแล้วอ้วนอย่างเงี้ย เอาให้ดูก่อนให้ดูก่อนนี่เวียดซื้อหมดแล้วนะครับนี่ท่านผู้ชม ตัวที่หนึ่งนี่ ซื้อแล้วจองแล้วพ่นสีแล้วนี่ตัวที่สองนี่ นี่นะครับ วันตุวันตังเวียดชอบ นะครับ ไปดูตัวที่สาม ครับอันนี้ไม่ได้ขายนะครับเพราะว่าซื้อแล้ว เวียดนามไม่ได้ขายต่อแล้ว เอาเอาขึ้นรถหมดเนี่ยนี่นี่ครับท่านผู้ชม ตัวอ้วน พ่นสีหมดแล้ว เอาแจ้งข่าวดีนะครับใครมีควายก็เอามาขายทีนี้ ได้ขายดีแน่นอนละ ปกติก็จะซื้อกันเอง ตอนนี้ก็มีลูกค้าขึ้นมานะมีเวียดนามเข้ามาแล้วครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปดูราคาตัวอื่นชุดอื่นกันครับผม เอาครับท่านผู้ชม มาดูชุดแรกกันเลยยังเหลืออยู่นะครับ ยังพอเหลือแต่ว่าไม่เยอะนะ เพราะว่าตลาดแห่งนี้ก็มีควายก็ประมาณห้าสิบกว่าตัวนี่แหละประมาณนี้ นะเพราะว่าเวียดเหมาไปยี่สิบสามสิบแล้วมันก็จะเหลืออยู่นิดเดียวครับเอ้า อันนี้เป็นควายของน้องอ้อมมีอยู่สองตัวอ่ะตัวเมียทั้งหมดอ้วนๆทั้งนั้นเลยนะขายเป็นคู่ แพ็คคู่อ้วนมากเลยเนี่ย นี่ อายุก็ประมาณจะสามปีนี่แหละนะครับ ท้องหรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่ข้อมูลก็ซื้อซื้อมาเหมือนกันแต่อ้วนดีมากเลยนะครับตัวนี้ อืม อายุก็เข้าสามปีนะครับนี่อ้วนความสูงก็ประมาณร้อยกับร้อยสามสิบนี่แหละนะครับประมาณร้อยสามสิบนี่แหละต้นๆ ครับไม่เกินนี้ ครับ ก็อีกตัวหนึ่ง อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่ง มีสองตัวของน้องอ้อม มาดูตัวนี้ก่อนอ่าตัวนี้ก็อ้วนอยู่ครับอ้วนอยู่ นี่เลยครับนี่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 ใช้ได้อยู่ ตัวนี้ก็อายุปีกว่าๆนะครับปีกว่าๆดูก่อนตัวผู้ตัวเมียน่ะ น่าจะเป็นตัวเมียนะอ่าตัวเมียตัวเมียทั้งสองตัวอ้วนดีทั้งสองตัว ตัวนี้ตัวเล็กตัวนั้นตัวใหญ่อันนั้นสามปี อันนี้ปีกว่าเปิดไว้สี่หมื่นห้าสองตัวเลยนะท่านผู้ชม สี่หมื่นห้านี่สองตัวนะ ต่อรองเอา โอ้ ใช้ได้เลยนะครับเด็ก สี่หมื่นห้าสองตัวเป็นควายของน้องอ้อมตัวเมียทั้งหมดเลยอ้วนๆตันๆนะนะ นะสูงไม่เยอะตัวนี้ไม่ถึงร้อยสามสิบครับร้อยยี่สิบกว่าๆนะครับ ประมาณร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่แหละประมาณนี้ตัวนี้นะ ตัวเล็กส่วนตัวใหญ่ก็ประมาณร้อยสามสิบต้นๆ นะครับ อ่ะ นี่ครับ ให้ดูกันชัดๆเลย อ่ะ วันนี้วันหยุดครับลองเดียวหยุด นะถ่ายได้ยาวๆแต่ว่าไม่มีควายถ่าย เวียดนามเหมาหมดแล้ว อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่งโอ้ยขออภัย มีอยู่สองตัวนี่แหละของน้องอ้อมนะครับ ตัวเล็กกับตัวใหญ่ดูท้ายดูท้ายท้าย นี่ครับ หาง อ่ะมาดูด้านนี้หน่อย เอาน่าซื้อนะครับสี่หมื่นห้าสองตัวครับเนื้อๆเลยท่านผู้ชม ตกไปตัวละสองหมื่นอันนี้ก็ สองหมื่นนะครับนี่สองหมื่นต้นนั่นแหละ เอาน่าซื้อครับมันอ้วนดีโอเคครับชุดแรก ควายของน้องอ้อม นะครับ เดี๋ยวไปดูชุดต่อไปครับ
มันบ่ซื้อดิ
เอาครับท่านผู้ชมเดินไปตรงไหนก็หมดแล้วครับพ่นสีหมดแล้ว <laughs> ปกติไม่มีสีนะครับแถวนี้ ตลาดลมสักเวียดนามเข้าพ่นสีหมดแล้วนะครับ ยี่สิบกว่าตัว ไม่รู้จะมีให้ชมไหมนะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเหลือตัวไหนบ้างนะครับ ใครมีก็เอามาขายนะครับตลาดนะครับทุกวันพุธครับผมเอาครับชุดนี้เป็นควายของตาบุญศักดิ์หลงอ่ะมาดูตั้งแต่ราคาแบบรุ่น ถูกสุดไปหาแพงนะเอาดูตัวนี้ตัวแรกตัวผู้ตัวนี้น้อยหลอดๆนี่ ผอมๆโค้งๆอ่า <laughs> ให้ขยับก่อนนะตัวนี้นะท่านผู้ชม ตัวเล็ก อายุมันปีแล้วแหละมันสายแคะนะครับ ห้าพันห้า ความสูงก็ประมาณเมตรนี่แหละนะครับหนึ่งเมตรนี่แหละห้าพันห้านะตัวนี้นะ เอามีอยู่นะครับราคาถูกๆแต่ว่ามันผอม เป็นควายของตาบุญศักดิ์หลงครับตัวแรกห้าพันห้าอ้าวโอเคนะครับประมาณนี้ นี่เล็มหญ้าแล้ว เอาตัวที่สอง อ่าความสูงขยับขึ้นมาหน่อยนะ เมตรกว่าๆเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ไม่ถึงร้อยยี่สิบหรอก อันนี้หกพันห้าขยับขึ้นมา นี่ครับตัวที่สองแต่ขนขนเขาสีเขาดีอยู่นะเขาสีออกดอกเหลา ดูก่อนตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้อ่า อันนี้หกพันห้าตัวผู้ ตัวที่สองนะครับ สูงก็ยังไม่ถึงร้อยยี่สิบ อายุก็ประมาณแปดเก้าเดือนนี่แหละ ประมาณนี้แหละ อ่ะตัวที่สองครับ มาดูตัวที่สาม อันนี้เจ็ดพันห้า อ่าเขามันเป็นออกตู้นะครับ เจ็ดพันห้าขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะ อ่ะมาดูท้ายมันก่อน ตัวผู้เหมือนกัน นะครับเจ็ดพันห้าตัวผู้ นี่ครับ อ่ะเป็นควายของตาบุญศักดิ์หลงแต่ตอนนี้ควายตู้นี่ไม่รู้ว่าเขามันขนาดนี้มันอายุเท่าไหร่นะนี่ดูดูดูเขามัน ประมาณสี่ห้าเดือนหกเดือนนี่มั้งนะครับ ประมาณหกหกเดือนอ่ะหกเจ็ดเดือน โดยประมาณ เพราะว่าเขามันจุปุ๊ออกมานิดเดียวนะครับ อ่ะอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้หมื่นกับห้าร้อยนะครับ หมื่นกับห้าร้อยตัวผู้เหมือนกันอันนี้ปีกว่าแล้วนะสูงร้อยยี่สิบอัพแล้วครับตัวนี้นี่ครับ มันผอมเราก็ไปเลี้ยงให้อ้วนเอา อ่ะ หมื่นห้าร้อยเป็นตัวผู้ทั้งหมดนะครับ ไล่ตั้งแต่ตัวนั้นห้าพันห้านะครับ หกพันห้าเจ็ดพันห้า แล้วก็ตัวนี้ก็หมื่นกับห้าร้อยครับตัวผู้ครับเป็นควายของตาบุญศักดิ์หลงครับ สูงตัวนี้ร้อยยี่สิบได้แล้วนะครับร้อยยี่สิบอัพได้แล้วนิดๆนะครับอัพไม่เยอะ ครับอ่ะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมียนะครับ อันนี้หมื่นสาม มีอายุหน่อยแล้วนะครับตัวเมีย สูง อ่าหมื่นสามห้าร้อย หมื่นสามห้าร้อย สูงก็โอ้อันนี้สูงประมาณร้อยสามห้าได้อยู่ นะครับตัวนี้ เป็นตัวเมียครับแยกลูกไปแล้ว หมื่นสามห้าร้อยครับตัวนี้ ตามันเป็นขี้ตาหน่อยนิดหนึ่งนะ แมงตอมตา <laughs> เอาไปเลี้ยงเอาดีๆเอาน้ำเกลือใส่เอาออกซี่ฉีดใส่แล้วก็หายนะครับเอ้าโอเคครับ มีอยู่ทั้งหมดห้าตัวควายของตาบุญศักดิ์หลงครับ เอามาใกล้ๆตัวนี้ก็ต่อไปนี่เลยท่านผู้ชม ที่ว่าลองเดี๋ยวว่ามันไม่มีควายถ่ายเพราะว่าเวียดเหมาไปหมดแล้วเนี่ย นี่นะเอาให้ดูให้ชมหน่อยครับนี่ แดงพึดเลยนะครับนี่ เอานี่ที่มีสเปรย์แดงๆนี่ใช่หมดเลยนะครับอยู่ในข้อเลยครับ เวียดเหมาหมดแล้ว ครับนี่พืชหมดเลย ครับเวียดนามไม่เคยเข้านะครับแต่นัดนี้เข้ามานะครับ เข้ามาหนึ่งคน นะเพิ่งเข้ามาคนเดียวนะครับถ้าเข้ามาเยอะนี่ไม่พอกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ประมาณนี้นะครับเอา ไปดูชุดอื่นๆต่ออันนี้เดินผ่านมาก็เลยไม่มีควายถ่ายก็เลยถ่ายให้ดูประมาณนี้นะครับ ใครมีก็มาขายนะครับ เอามาเลยนะครับ ถ้าเวียดเข้าแล้วเกลี้ยงไม่เหลือสักตัวนะครับ ตัวผอมหน่อยก็ขายถูกตัวอ้วนก็ขายแพงหน่อยนะครับเอา ไปดูชุดอื่นกันต่อครับ เอาต่อเนื่องอีกควายของพี่เท่ายังเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้มันอยู่คนละที่กัน ตัวผู้เอาไปจับสัตว์นะครับตัวนี้ น่าจะเอาไปจับสัตว์น่าเลี้ยงหมื่นเอ็ด อ่ะ เปิดไว้หมื่นเอ็ด ตัวผู้นะครับ อายุก็ปีกว่าๆ เอ้ยตัวเมียเหรอ อ่ะดูจับสัตว์ไม่ได้นะท่านผู้ชมตัวเมียขออภัย <laughs> มีแต่ให้สัตว์ อ้าวตัวเมียครับท่านผู้ชมไม่ใช่ตัวผู้ อ่ะ หมื่นเอ็ดนะหนึ่งหมื่นกับหนึ่งพันตัวเมียครับตัวเมียขออภัย หน้าตาเหมือนตัวผู้อ่ะ นี่ อายุก็เข้าปีแล้วแหละ ดูจากเขา นี่มาดูด้านนี้สูงก็ประมาณหนึ่งร้อย ยี่สิบสองโดยประมาณ นะครับ โดยประมาณนะครับประมาณนี้แหละนะร้อยยี่สิบต้นๆไปถึงร้อยยี่สิบสองตัวเมีย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ ตัวเมียนะครับ จับสัตว์ไม่ได้ขออภัยอู้หางสวยดิ นี่นี่ท่านผู้ชมหางสวยดีจังเลย ใช้ได้อยู่ครับหาง อ่ะ เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์ของพี่เท่านะโทรสอบถามต่อรองได้เลยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับผมตัวเมียสูงประมาณร้อยยี่สิบสองอายุปีกว่าๆครับผม อ่ะมาดูตัวนี้เป็นควายของตาเล่ง ควายของตาเล่งนะครับสูงก็ประมาณร้อยสามห้าสามหกนี่แหละตัวเมีย ครับแม่แยกลูกไปแล้วสองหมื่นเก้านะครับ สองหมื่นเก้าครับความสูงก็ประมาณร้อยสามสิบหกอ่ะประมาณนี้นะท่านผู้ชม ลูกก็ถ้ามีลูกก็ประมาณลูกตัวที่สามในท้องตัวที่สี่ในท้องนะครับ โดยประมาณไม่เกินนี้ แต่ว่าลูกมันแยกไปแล้วเหลือแต่แม่มันนี่แหละ สองหมื่นเก้า ของตาเล่งครับ อ่ะนี่มีการต่อเข้ามาแล้วเนี่ย ยี่แปดมาแล้ว อ่ะเวียดนามกำลังต่ออยู่นะครับ น่าจะ เวียดนามซื้อเหมาหมดแล้วล่ะนะครับไม่เหลือละสักหน่อยเนี่ย ต่อรองอยู่นะครับนี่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 อันนี้ มาคนเดียวครับวันนี้มาคนเดียวนี่ครับ เสื้อดำๆขาวๆนะครับเวียดนามมาซื้อนะ เอา โทรมานะครับสองหมื่น เก้าเออสองหมื่นแปดแล้วเมื่อกี้ <laughs> สองหมื่นแปดมันลงกล้องมาแล้วนะต่อกันสดๆเลย อ่ะ นี่น่าซื้อนะท่านผู้ชมสองหมื่นแปดอ่ะควายไม่ถึงสามหมื่นนะ อ่ะแต่ว่าจะทันเวียดนามไหม อ่ะ น่าจะไม่ทันแหละนะดูแล้ว ลองโทรมาครับเป็นควายของตาเล่ง ข้อมูลอยู่ใต้คลิปแหละนะ ถ้าเหลืออยู่ก็พอได้ถ้าไม่ไม่เหลือก็ไม่เป็นไรโทรมาเช็คดูครับผม อ่ะเป็นควายของตาเล่งครับ สองหมื่นเก้าตัวเมีย ลูกก็ประมาณลูกที่สามที่สี่ในท้องครับสูงร้อยสามสิบหกบวกลบ นะครับอ้าวโอเคครับสองหมื่นเก้าครับ เอาครับมาดูชุดนี้ควายของพี่เสกนะครับ ควายแม่ลูกนะ ลูกกำลังเพิ่งคลอดมานี่แหละ พี่เสกมันตัวผู้ตัวแม่นะลูกมันนะ พี่เสก ตัวผู้ตัวแม่นะ ลูกหน่อยน้อยนะ อ๋อ <laughs> ไม่ได้ดูว่ามันเป็นตัวผู้ตัวเมียกันเลย เอาตัวเมีย <laughs> เอาคนซื้อมาไปแล้ววิ่งไปแล้ว เอาไปไหนแล้วนะเอา นู่นแล้วท่านผู้ชม <laughs> คนซื้อมายังไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมีย เพิ่งซื้อมาเหมือนกันของพี่เสกนะ แม่อยู่นี่นะแม่อยู่นี่เอาไปกินนมแม่ตัวอื่นแล้วนั่นน่ะลูกนะครับเพิ่งคลอดนะท่านผู้ชม คลอดมาได้ไม่กี่วันนี่แหละนะครับเอา เอาตัวเมียไปแล้วนู่นนะ เอาเรามาดูแม่ทีนี้ เพราะว่าลูกมันวิ่งหนีแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันก็คงมาเอา แม่นี่สูงก็ประมาณร้อยสามสิบหกนั่นแหละนะครับตอนนี้ นี่ครับหมื่นแปดห้าร้อยพร้อมกับลูกตัวเมื่อกี้มันวิ่งไปแล้ว นะครับมันวิ่งไปแล้วเดี๋ยวมันก็มา นี่ น่าจะเป็นลูกตัว ตัว ตัวแรกกับตัวที่สองนี่แหละประมาณนี้ดูจากเขานะครับไม่เกินสองตัวครับท่านผู้ชม นะเผื่ออาจจะเป็นลูกแรก นะแต่เราก็ตีไว้เป็นลูกสองอ่ะ ลูกตัวเมื่อกี้นะที่มันวิ่งไป ความสูงก็ประมาณร้อยสามสิบหกบวกลบเปิดไว้หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยครับเป็นควายของพิเศษครับผม อ้าวโอเคครับ เห็นแต่แม่แล้วเพราะว่าเพราะว่าลูกวิ่งหนีไปแล้วนะไปเที่ยวแล้วครับผม เอา โอเคในหมานหมานแน่ๆน่ะ ขี้ใส่กล้องแล้ว <laughs> เอา หมื่นแปดห้าร้อยครับควายของพิเศษ แม่ลูกลูกตัวเมียครับลูกไม่กี่วันนี่แหละ คลอดได้ไม่ถึงอาทิตย์หรอกครับ อ่ะมาดูควายของคุณตานิพนธ์มั่งควายน้อยนะ ตัวผู้ทั้งหมดใช่ไหม อ่าตัวผู้ทั้งสองตัว ตัวละห้าพันแปด นะท่านผู้ชม อ่ะมาดูก่อนดูตัวนี้ มันอยู่คนละที่กันเดี๋ยวจะไปดูอีกที่หนึ่งเอาตัวละห้าพันแปดครับ ควายของคุณตานิพนธ์ อ่ะ อายุก็ประมาณแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนนี่แหละแต่มันตัวเล็กเฉยๆอ่ะพ่อแม่มันเล็ก ตัวมันก็เลยเล็กราคาก็ประมาณนี้นะครับเอ้า ห้าพันแปดร้อยครับเป็นตัวผู้อันนี้ตัวที่หนึ่ง ครับ ประมาณนี้อ้าวตัวที่สอง มาดูด้านนี้หน่อย คุณตามากี่ตัวนะห้านะอ่าเดี๋ยวไปดูอีก
ห้าตัวนู่นอยู่ท้ายรถ
ไปดูอยู่ท้ายรถอีกนะครับอ่ะ อันนี้ก็ห้าพันแปดครับ ตัวผู้เหมือนกัน นะครับอ่ะไปดูอีกอยู่ท้ายรถ
สามตัวนั้นหมื่นพัน
อ่ะไปดูก่อนครับเดี๋ยวพาไปดูอีกสามตัวนะครับ ควายของคุณตานิพนธ์ตัวน้อยๆมีแต่ลูกมันแหละ อ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้หมดไหมเดี๋ยวดูก่อน อ่าตัวผู้มีตัวเมียไหมเดี๋ยวดูก่อน ตัวนี้ก็ตัวผู้เอ้าตัวผู้ทั้งหมดแหละท่านผู้ชม อ่ามีตัวเมียหนึ่งตัวอยู่ข้างบนรถนั่นแหละนะครับอ่ามีอยู่ตัวเมียนะครับอ้าว อันนี้สามตัว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน <laughs> สามตัวนะ หมื่นหนึ่งพัน นะครับ อายุไม่ต้องพูดถึงมา มันเป็นสายแค่นะ นี่นะครับอ้าว ตัวแรกนู่นอยู่รถตัวเมีย นะครับตัวเมีย ความสูงไม่ต้องพูดถึงมันยังไม่ถึงประมาณเมตรนี่แหละ นะครับ อายุก็ประมาณสี่ห้าเดือนตัวนั้น แล้วก็ตัวที่สองตัวผู้ ตัวนี้นะรุ่นจิ๋วมันผอม นะครับ อันนี้เนี่ยประมาณปีนั่นแหละเนี่ย เกือบปีแหละประมาณแปดเก้าเดือนสิบเดือนนั่นแหละเนี่ย แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ปีกว่าแล้วนั่นตัวผู้ สามตัวรวมกันรวบเลยครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับเป็นควายของคุณตานิพนธ์อ้าวน่าซื้อน่าเลี้ยงท่านผู้ชมนะราคาน่ารักครับอ่ะ โอเคครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันควายตานิพนธ์ครับผมสามตัวเลย เอาไปเลย อ่ะชุดนี้มาดูควายของพิเศษอ่ะบอกตำหนิก่อนตัวนี้หางมันดอกนะครับนี่นี่นี่ หางดอก ครับแต่ว่าสูงมากสูงร้อยสี่สิบอัพนั่นแหละ ครับประมาณร้อยสี่สิบสามสี่สิบสี่นี่แหละ ตีไปร้อยสี่สิบสามบวกลบหมื่นเจ็ดครับ ตัวเมีย ถ้าลูกก็ประมาณลูกตัวที่สามในท้องโดยประมาณตอนนี้ก็ตีเป็นท้องว่างมันผอมนะ มันผอมมันโค้งนะครับ ถ้าไปเลี้ยงอ้วนโอ้น่าดูนะครับ แต่ว่ามันหางดอกนะตัวนี้นะครับหมื่นเจ็ดอ้าว ควายของพิเศษครับสูงประมาณร้อยสี่สิบสามบวกลบ ถ้ามีลูกก็ลูกสามในท้องหางดอกหมื่นเจ็ด อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นอนอยู่ อ่ะ นอนอยู่ครับนอนอยู่ นี่ก็หมื่นเจ็ด นะครับมาถามดูเอานะครับอีกตัวหนึ่ง ยาวๆกันไปเลย อ่ะลุกก่อนให้มันลุกก่อนอ่าลุกละนี่ครับ มาเลือกเอาครับ ต่อรองได้เอาเหมาหมดก็ลดให้ได้นะครับ มันผอมแค่นั้นแหละ ใครที่ชอบซื้อควายผอม ไปแล้วก็มีกำไรนะครับเอาไปเลี้ยงอ้วนก็มีกำไร ถ้าซื้ออ้วนไปผอมนี่ขาดทุนครับอ้าวอีกตัวหนึ่ง อ่าลูกก็ประมาณลูกสามนี่แหละครับแต่ละตัว มีอยู่หลายตัวนะทุกตัว ราคาเดียวกันมาเลือกเอาเลย ครับนี่ ท่านผู้ชมมันถ่ายได้ไม่หมดนะ เพราะว่ามันบังกัน นี่ครับหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดทั้งหมดเลย เป็นควายของพิเศษครับมีอยู่ สี่ห้าตัวนะ ตัวนี้ ตัวนี้เห็นประมาณนี้ เอียงหน่อย อีกตัวหนึ่งซ้อนกัน ราคาเดียวกัน อายุไล่เลี่ยกัน นะมาลูกสองลูกเออลูกสาม บางตัวก็ลูกสองบางตัวก็ลูกสาม นะครับไม่เกินลูกสาม อ่ะนี่ครับ แล้วก็ตัวแรกที่มันหางดอก หนึ่งหนึ่งตัว ครับตัวละหมื่นเจ็ด ตัวที่สอง ตัวนี้นะครับตัวที่สามมันบังกันอยู่ ตัวนี้แล้วก็ตัวที่สี่ริมนะครับเอาโอเคครับ ถ่ายได้ประมาณนี้ท่านผู้ชมมันบังกันอยู่ เอาดูราคาต่อรองกันครับท่านผู้ชม ตาเดือนต่อรองกับตาเด็ด <laughs> ถ่ายทอดสด อ่ะ
สองพันโต๊ะ ได้บ่
บ่ได้
ขอ
อ่ะ วันนี้ไม่พลาด
กูขออีกพันนึงเนาะ
ยัง
กูขออีกพันเดียว
ของไหน
ขอมึงนะ
อย่าว่ากูตู้
อ้าวผู้เด็กก็สร้างบิด
หลานหลานหลานนี่หลาน
เอาเอาโอเคโอเคเอา
ให้เอาให้ตู้เขาได้เอาสองพันเอา
อ่ะท่านผู้ชมนะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไม่มีควายแล้วหมดแล้ว เหลืออยู่ คมสุดท้ายนี่แหละ ตาเดือนกับตาเด็ดต่อกันอยู่
ให้ไปแล้วเดี๋ยวเอาสองพันพอ พอไหน
อย่าว่าสามพันผูกร่วงหนึ่งเดียว
ห้าร้อย ห้าร้อยไปเลยค่อยซื้อ อย่ามาเบือง
บอบอ
เอาสองพันห้าสองห้าห้าร้อย
เอานี่ครับท่านผู้ชมบรรยากาศ
เงินห้าร้อยไม่เป็นอย่างไรกับบ้านเนี้ย
กูเบิดรถเป็นคันเงิน
เอา
ได้เศร้าเฮียนเรียกต้นเดียวยังบอกเขา
ไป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 
เอาเอา
ห้าร้อย
บ่ได้บ่ได้มึงอย่าไป
ไม่ได้เถียงกันนะท่านผู้ชมหยอกกันนะครับนี่ การต่อรองกันนะครับ
ห้าหอ
บอบอ เอา
สองห้าเลยบอ
เท่าไรก็บิว เราของเท่าไรก็
จำจำกับมัน
ตาเด็ด
เสียเข้าอ่ะงัว สี่หมื่นสองกับสี่หมื่นสาม
อ๋อ
ห้าร้อยหนึ่งตู้
สี่หมื่นสองกับสี่หมื่นสามอ้าวคนหนึ่งจะเอา คนขายจะเอาสี่หมื่นสามคนต่อจะเอาสี่หมื่นสองค้ากันพันหนึ่งครับท่านผู้ชม เอา
เอาหน้าจันซื้อ
ตาเด็ดกับตาเดือนเอ้า โอเคจะได้ขายกันหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะมีหลงเหลืออยู่ไหมนะนี่เวียดนามก็รอเอาอยู่เนี่ยแต่ว่า ตามระเบียบตามมารยาทนะครับใคร ได้ควายก่อนคุยก่อนก็ให้คนนั้นก่อนนะครับไม่ใช่มาแย่งกันนะครับเป็นมารยาทเวลามาซื้อควายนะครับ ใครมาก่อนมาต่อก่อนก็ให้คนแรกคุยก่อนเสร็จก่อน คนแรกไม่เอาคนสองค่อยเข้าไปครับไม่ใช่ว่า บุมบามบุมบามเข้าไปเลยนะครับไม่ใช่นะครับ เป็นมารยาทถ้าใครมาซื้อวัวซื้อควายในตลาดก็จะรู้กันครับ แต่ถ้าคนมาซื้อใหม่ๆไม่รู้นะ <laughs> ไม่เคยมีประสบการณ์นะครับ ถ้ามาซื้อก็ต้องรอเจ้าแรกไปก่อน เจ้าแรกไม่ได้เจ้าสองค่อยเข้าเข้ามานะครับเป็นมารยาทครับผม เอาครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ ถือโอกาสถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับเพราะว่าไม่มีควายถ่าย <laughs> หมดจริงๆครับเพราะว่าเวียดนามเข้าเอา นะถ่ายบรรยากาศ นี่นะครับนี่เวียดนามนี่ เสื้อดำๆขาวๆนี่ครับเข้าคนเดียวนะครับขนาดเข้าคนเดียวหมดตลาดเลย นะถ้าเข้าสองสามคนนี่แบบโอ้ไม่มีควายเลยนะครับ นะก็เอามาขายนะครับได้ขายดีนะครับ นี่ หมดเกลี้ยงนะครับก็ถ่ายบรรยากาศให้ชมช่วงสุดท้ายแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดนะ ทั่วทุกทิศที่ติดตามรับชมรับฟังช่องตาโขนเร็คคอร์ดนะครับ ก็ตลาดหล่มสักไม่เคยมีเวียดนามเข้านะปกติ แต่วันนี้มีเข้าครับหนึ่งคน เข้าแค่คนเดียวนะครับมันก็เป็นตลาดไม่ได้ใหญ่มาก นะครับ ก็หมดเกลี้ยงตลาดนะครับ ไม่เหลือนี่ก็แค่ถ่ายบรรยากาศช่วงท้ายๆให้ชมนะครับเพราะว่าพ่นสีพ่นสเปรย์ไปหมดแล้ว สีแดงๆเต็ม คันรถเต็มสนามแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับผม คนเยอะ ได้ขายดี เอาควายมาขายได้เลยนะครับได้ขายดีได้ขายดีครับโอเคครับ เอาวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ